ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาต่อกันที่ สถานที่ที่เป็นสถานที่ประกอบ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะเราเรียกว่าศาสนสถานนั่นเองนะคะซึ่งศาสนสถานของศาสนาพุทธก็คือ วัดนั่นเองนะคะเด็กๆคะวัดเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธนะคะเอาไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุก็คือพระสงฆ์นะคะแล้วก็สามเณรด้วยเนาะเป็นที่ต้องสงบสำรวมนะคะ ครูหมิวเคยพาเด็กๆนะคะแล้วก็ พี่ๆนะคะไปทำความสะอาดวัดนะคะทุกๆครั้งหลังจากที่เรามีการ ทำบุญงานวัดประจำปีนะคะที่วัดใต้บ้านบ่อนะคะเราจะไปช่วยกันเก็บขยะไปช่วยกันกวาดขยะนะคะให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะซึ่งเป็นการที่เราทำประโยชน์ให้แก่วัดนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะเรายังทำกันบ่อยๆก็คือการเรี่ยไรเงินนะคะเพื่อที่จะซื้อของนะคะไปถวายแด่พระสงฆ์นะคะเพื่อเป็นการทำบุญนะคะแล้วก็อย่างเช่นวัน เข้าพรรษาที่ผ่านมานะคะคุณครูก็ได้ ซื้อเทียนนะคะไปถวาย ให้กับวัดนะคะอันนี้ก็ได้มาจากการทำบุญของผู้ปกครองด้วยนะคะแล้วก็เด็กๆด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะถ้าเหตุการณ์ปกติเนี่ยคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไป เวียนเทียนในวันสำคัญต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชานะคะหรือว่าวันอาสาฬหบูชานะคะนอกจากนี้นะคะถ้าเด็กๆมาเรียนนะคะครูหมิวก็จะพาเด็กๆเนี่ย ทำพิธีที่มีชื่อว่าพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะก็คือการแสดงตนเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะเวลาทำนะคะเราก็จะทำที่วัดหรือว่าทำที่โรงเรียนนะคะโดยที่ นิมนต์พระสงฆ์มาเป็นประธานนะคะแล้วก็เด็กๆนะคะก็จะแต่งตัวกันให้เรียบร้อยนะคะชุดขาวเนาะแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็มีการกล่าว คำบูชาพระรัตนตรัยรวมไปถึงการนำเครื่องสักการะบูชานะคะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็กราบเบญจางคประดิษฐ์นะคะแล้วก็พี่ๆเขาก็จะมาพาเด็กๆนะคะพูดตามเนาะรวมไปถึงเราจะอาราธนาศีลที่คุณอยู่สอนไปนะคะอันนี้ที่จริงมันเป็นในเรื่องของการปฏิบัตินะคะเด็กๆแต่ว่าไม่เป็นไรเอาไว้ให้ สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ เด็กๆก็มาเรียนที่โรงเรียนแล้วครูหมิวก็จะพาเด็กๆปฏิบัติเองนะคะ อันนี้ครูหมิวก็สอนไปก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องถวายตนเป็นพุทธมามกะ ก็คือประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ ในศาสนาอื่นนะคะ ก็มีศาสนสถานเหมือนกันนะคะ ก็คืออย่างเช่น ศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะมีมัสยิดนะคะ เป็นศาสนสถานนะคะ เอาไว้ประกอบพิธีกรรมของชาวมุสลิม หรือว่าคนที่เขานับถือศาสนาอิสลาม ส่วนมากก็จะเป็นทางใต้ของไทยนะคะ แต่ถ้าเป็นศาสนาคริสต์ที่เป็นพระเยซูนะคะ ก็จะมีโบสถ์นะคะ ซึ่งเขาจะไปทำพิธีกันในศาสนสถานที่เรียกว่าโบสถ์เนี่ยนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ เรามาดูใบงานนี้กันนะคะ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ให้เด็กๆเช็คถูกลงในวงกลมนะคะ ถ้าเป็นข้อความที่เด็กๆควรจะทำในการรักษาศาสนสถานนะคะ ก็คือวัดนั่นเองนะคะ อันแรกนะคะก็คือทำความสะอาดบริเวณวัดเด็กๆควรทำไหมคะ แน่นอนว่าควรทำให้เช็คถูกนะคะ อย่างที่สองนะคะ ปลูกต้นไม้บริเวณวัดควรทำไหมคะ ควรเช็คถูกค่ะ ต่อมาไปวัดแล้วส่งเสียงดังโหวกเวกโวยวายเล่นกันในวัดดีไหมคะ ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรของในวงกลมนี้นะคะ ต่อมาบริจาคโต๊ะและเก้าอี้ให้แก่วัดควรทำไหมคะ ควรทำนะคะ ก็เช็คถูก เด็ดดอกไม้ในวัดไปใส่แจกันที่บ้านของตัวเอง ควรทำไหมคะ ไม่ควร ไม่ต้องทำอะไรในวงกลมนะคะ ต่อมาบริจาคเงินให้แก่วัด ดีไหมคะ ดี เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ ก็เช็คถูก ต่อมาไปฟังธรรมที่วัดควรทำไหมคะ ควรแน่นอนเช็คถูกค่ะ สุดท้ายนะคะ ไปเวียนเทียนที่วัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ควรทำไหมคะ แน่นอนว่าควรทำเช็คถูกค่ะ ง่ายๆเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวใบงานนี้นะคะ เราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ ในเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.